บุคคลสำคัญนะครับอีกท่านหนึ่งที่จะไม่พูดถึงก็ไม่
آستانه از ماده 36 برجام است،
ได้นะครับก็คือ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศโมฮัมหมัดจาวาดชารีฟนะครับรัฐมนตรีชารีฟเนี่ยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศในช่วงสมัยรัฐบาลของโรฮานีนะครับซึ่งมีบทบาทสำคัญนะครับสำหรับรัฐบาลนี้ในการเจรจาเรื่องประเด็นนิวเคลียร์ได้ลุล่วง
چرا که بر این توهم استوار است که و ایران
ก้าวหน้าไปพอสมควรนะครับแต่ก็ยังไม่บรรลุนะครับบทสรุปที่
در برابر نقض‌های مکرر آمریکا و اروپا
จะมีผลอย่างมีนัย
حق استفاده از ماده 36 را که بارها کتباً
สำคัญที่จะดึงอิหร่านกลับมาสู่ สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจแบบปกติได้นะครับเพราะฉะนั้น
به استحضار مقام.
ผมคิดว่าในการนำของดร.เพเซชิยอนเนี่ย ทางของชารีฟก็น่าจะมีบทบาทสำคัญเพราะว่าในการรณรงค์หาเสียงท่านก็ใส่เต็มตัวในการสนับสนุนพอเป็นแบบนี้เนี่ยแนวทางการดำเนินการหลักๆที่เราจะได้เห็น จากรัฐบาลของเพเซชิยอนเนี่ยก็คือการเดินหน้าเจรจาประเด็นเรื่องนิวเคลียร์ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าบรรยากาศการเมืองระดับภูมิภาคที่สถานการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะครับเริ่มที่จะคลี่คลายมีการเจรจาเรื่องหยุดยิงอเมริกาเริ่มที่จะเล่นบทบาทอีกแบบหนึ่งเพื่อที่จะยุติปัญหาเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะผ่อนคลายความตึงเครียดลง โดยเฉพาะในระดับภูมิภาคที่ความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับซาอุเนี่ยก็คลี่คลายมาในช่วงก่อนหน้านั้นเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศแบบนี้น่าจะเปิดทางให้กับการเจรจาที่ ก้าวหน้าได้มากกว่าสมัยของโรฮานีซะด้วยซ้ำโดยเฉพาะบทบาทของมหาอำนาจรายอื่นอย่างรัสเซียและก็จีนเนี่ย ที่ก็ค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญในความเป็นไปของภูมิภาคตะวันออกกลางและก็เอเชียกลางมากพอสมควรในยุคปัจจุบันน่าจะเป็นโบรกเกอร์นะครับในการเจรจาเรื่องราวเหล่านี้ได้ลุล่วงมากขึ้น